แต่ละครั้ง อ่างเก็บน้ำ
อย่าเสเบอร์ออกมาได้หมอ
ท้ายผู้สาวเนี่ย เอ้ยผู้สาวอะ
ณทุ่งราบใหญ่
เอ้ยผู้งามเลยพี่
ขอว่าตัดเสียงเลย
น่าทุ่งรอบใหญ่โซรา
นี่เขาเอิ้นว่าผู้ดินี่
เออภูเขา
นี่คะแนนนี่คือจังรถบ่บ่เบรกเลย เสเบอร์ไปเลย หกนาที
มันยาวไปไหนทีละเต่างอย เต่างอย รอตีนเขาไปเลย
อืม
รอตีนเขาไปเลย ถ่ายข้างหน้าตีนเขาไป กำลัง โอ้สวยงามมากครับตอนนี้ พี่อันนี้กำลังเขาเลย ต่างคนต่างมี
คันเป็น iPhone นี่มันสิซอยให้ภาพบ่สั่นนำ
ยังก่อน
วิดีโอบ่สั่น ขึ้นเขาเลย
ทางปลอดภัยด้วยครับวันนี้ รับชัยชนะกลับมาเลยครับเด้อ
เพื่อไประดับประเทศ
ระดับประเทศอีก
ลึกซึ้ง เจ้าขึ้นว่าพนมรุ้งน้อยก็หนีอีกพอ
ทางมันดิ
เออ เบิดล่ะ
สองกิโล
อูอ่างเก็บน้ำตัวนั้น มีแล้วกันน้ำมันปะนางสิคงตา เจ้าบ่มีเปลี่ยนเปลี่ยนไป
เป็นตะวันตกป่าเลยเบียร์
อ่างเก็บน้ำ
อ่อนซ้อน สีเมา เจ้า